ลุงรู้ว่าหนูน่ะชอบไปเที่ยวที่นั่นมากดังนั้นถ้ามีเวลาลุงต้องพาเธอไปเที่ยวที่นั่นแน่
ไม่ใช่พอถึงเวลาแล้วก็เบี้ยวอีกนะคะ
<laughs> ไม่หรอกไม่เบี้ยวแน่
จริงๆนะ
จริงสิ พวกเราไม่เคยไปเที่ยวโอเชียนพาร์คด้วยกันมาก่อน เพราะฉะนั้นลุงจึงรู้สึกผิดต่อหนูมาก หากมีโอกาสลุงต้องพาหนูไปเที่ยวให้ได้
แค่ครั้งนี้เหรอคะ
ไม่ขอแค่หนูอยากจะไปจะไปเมื่อไหร่ก็ได้
ลุงพูดเองนะ
อ้าวหมิงหมิงจะไปไหนอะ
กลับบ้านไงคะไปทางนี้เร็วกว่า
<laughs> ขอต้อนรับเกาสวงกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
กระทรวงในที่สุดเธอก็กลับมาจนได้นะ
<laughs> กลับมาก็ดีแล้วฮาวหมิงก็ขาดเธอไม่ได้จริงๆ คือฉันหมายถึงเรื่องงานนะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ฉันจะตั้งใจทำงานเต็มที่ค่ะ
เฉินยง ตรวจสอบบัญชีเรียบร้อยหรือยัง
คืออย่างนี้นะครับ ผมตรวจสอบบัญชีของทั้งสองบริษัทพบว่ามีเงินจำนวน70 ล้านได้ถูกโอนไปที่บริษัทของอีเจิ้นปังครับ
มันทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ ดีที่เราได้ประกาศว่าจะซื้อหุ้นคืน มันก็เลยไม่กล้าที่จะเอาอะไรไปเร่ขายต่อไม่อย่างนั้นแล้วก็เราต้องสูญเสียมากกว่านี้แน่
คุณซูตอนนี้เรามีหลักฐานทุกอย่างอยู่ในมือแล้วคุณคิดจะจัดการไงต่อครับ
เธอคิดว่าไง
ผมว่ามอบให้ตำรวจจัดการดีกว่า
ตกลง ส่งหลักฐานให้ตำรวจ ว่าข้อต่อไป บริษัทถึงเซิ่งกับอันซินของเราทั้งสองแห่ง มีโครงการมากมายโรงแรมรถเช่ารีสอร์ทร้านอาหาร ผมคาดว่าตอนนี้กิจการของพวกเราใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของฮ่องกง ดังนั้นผมจึงอยากประกาศให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาพมั่นคงแค่ไหน
ผมคิดว่างานแรกของพวกเราสำคัญมากคือต้องทำให้ทุกคนประทับใจสุดๆให้คนที่มาร่วมจดจำไปตลอดเลยนะครับ
ถ้างั้น เรามาจัดโปรแกรมทัวร์เฉพาะกิจให้ยิ่งใหญ่กันเลยดีไหม
น่าสนใจ
แต่เป็นหัวข้ออะไรดีอะ
เอ๊ะ คนโบราณก็มีเรื่องยินดีที่สุดสองเรื่องค่ะ เรื่องแรกคือสอบได้เป็นจองหวน อีกเรื่องก็คือเรื่องแต่งงาน
แต่งงาน ไอเดียนี้ไม่เลวนี่ ผมคิดว่าเราน่าจะจัดทัวร์ Millennium Wedding 1,000 คู่ โดยที่รับลูกทัวร์จากในประเทศและอาเซียน
เอ๊ะงั้นผมว่าห้าวหมิ่นและซูหญิงก็น่าจะแต่งกันสักงานนี้เลยนะพวกเราว่าไหม
อย่าแซวกันแบบนี้สิ
แล้วก็เป็นไอเดียที่ดีนะ ให้ฉันเป็นคนรับผิดชอบเอง
เธอคนเดียวจะไหวเหรอ
เราผมช่วยเองครับ
งานใหญ่อย่างเงี้ยฉันจะไม่ร่วมด้วยได้ยังไง
เอาสิ พวกเราสามคนทำด้วยกัน
เอาละ ตกลงตามนี้นะ ให้เฮามินกับเกาสวงดูแล
ฉันไม่เข้าใจจริงๆ บริษัทเราใหญ่ขนาดนี้หาคนเก่งๆไม่ได้เลยหรือไงถึงต้องไปตามยายเกาสวงกลับมา
เกาส่งดูแลทัวร์เฉพาะทางมาตลอด ได้เธอกลับมาก็สานต่องานได้เร็วขึ้น
ฉันรู้แล้วใครๆก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นเข้าข้างยายนั่นเข้าไป
เอาละพอเถอะเกาส่งมาแล้ว อรุณสวัสดิ์
ขอโทษทีนะฉันมาสายฉันไปบริษัทเอาข้อมูลเรื่องสถานที่มาเนี่ยอรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์เหรอพระอาทิตย์จะตรงหัวอยู่แล้วเนี่ย
ขึ้นรถเถอะไป เออ ไปกันนะ
เออ ความจริงที่แห่งนี้ตอนที่พวกเราประชุมอยู่ก็เคยเอ่ยถึงเรามาจัดงานที่นี่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมมาก เพราะว่าคุณดูชัยภูมิที่นี่ไม่เลวเลยนะมีทั้งภูเขาทะเล อากาศก็สดชื่นที่ก็กว้างขวางถ้ายืนตรงนี้ก็จะเห็นสะพานชิงหมาได้ทั้งสะพานเลยซึ่งเป็นจุดเด่นที่ไม่มีที่ไหนสู้ได้
แต่ปัญหาสำคัญของที่นี่เนี่ยผมเคยพูดในที่ประชุมแล้วคือห่างจากใจกลางเมืองมากการเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ
นั่นสิเราไม่รู้ด้วยว่าวันนั้นการจราจรจะเป็นยังไงถ้าหากเวลาคลาดเคลื่อนขึ้นมาโปรแกรมข้างหลังก็จะพลอยรวนไปด้วย
เมื่อก่อนที่เราทำทัวร์เฉพาะทางก็เคยเจอปัญหาแบบนี้แค่ผิดเวลาไปนิดนึงต้องยกเลิกโปรแกรมเกือบทั้งหมดเลย
อ๋อคราวที่จัดไปเที่ยวเกาะใช่ไหม
อืม
<laughs> เกือบจะถูกทิ้งอยู่บนเกาะแล้ว
โชคดีที่ไม่เจอพายุนะ
<laughs> มาคิดตอนนี้แล้วน่ากลัวชะมัดเลย
อืม
พูดกันพอหรือยัง พวกเรายังต้องไปที่อื่นอีกนะ พูดกันอยู่ได้
เออ
เธอมาดูตรงนี้สิ ฉันว่าที่นี่เข้าท่ากว่าตั้งเยอะแน่ดูสิมองเห็นวิวฮ่องกงทั้งเกาะเลย
ถ้าเป็นที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากทุกอย่างมันสมบูรณ์ลงตัวหมดแล้วอะจริงไหม
ฮามิน
อืม
ฉันจะไม่ทำของหายอีกแล้วล่ะ
อะไรนะ
อะไร เธอลืมแล้วเหรอ ลืมเรื่องราวของเราได้ยังไงกัน
เออ เอ๊ะนี่เกาสวงเธอเห็นว่าเป็นยังไงบ้างอะ
เออ ให้สูหญิงเขาพูดเถอะเธอคิดว่ายังไง
เธออยากพูดอะไรก็พูดมาเถอะ ถ้าเป็นอ้ำอึ้งอยู่ได้
เออ ฉันคิดว่าเกี่ยวกับวิวของที่เนี่ยความจริงมันก็สวยดีแต่ว่าใครๆก็เคยมาที่นี่แล้วมันจะไม่มีอะไรที่แปลกใหม่นะสิ
เออจะเห็นด้วยนะ
ก็รีบพูดมาสิ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเถอะ
คุณไม่เป็นไรนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเหมือนกันนะ
ช่างมันเถอะ
ขอโทษนะ คุณก็รู้ว่าผมคิดยังไง
เห็นพวกคุณอยู่ด้วยกัน ฉันทั้งหมดห่วง แล้วก็ดีใจ
ซามิน
หืม
คุยอะไรกันอยู่เหรอ
เออไม่มีอะไร
เออใช่แล้วไม่มีอะไรหรอกก็แค่ดูรูปเท่านั้นเองอะ แค่ดูรูป
ตายจริงขอโทษนะ ฮัลโหล เจิ้นปัง
หืม
เธอโทรหาฉันทำไม จากที่เราไปมาทั้งหมด ฉันคิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะสมมากที่สุดเลย ดูสิ จากทะเลทางนี้ เราสามารถจะเห็นวิวของฮ่องกงทั้งหมด แถมสถานที่ก็กว้างขวางพอ ดังนั้น ฉันว่าที่นี่น่าจะเหมาะจะจัดงาน Millennium Wedding มากที่สุด
แต่ฉันว่าไม่เหมาะ หากมีแค่บ่าวสาว1,000คู่ที่นี่คงกว้างพอ แต่ถ้ารวมพวกสตาฟจัดงานด้วยแล้วเธอคิดว่าพอเหรอ
เออ ฉันคิดว่า พอไหวนะ
ไหวบ้าบออะไร ที่หลังหัดคิดอะไรให้มันละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหมอย่าทำให้เราเสียเวลาเพราะเธอ
สุหญิง
เออ ขอโทษนะ ฮัลโหล
นี่ ทำไมถึงพูดกับเกาสวงเขาแบบนี้อ่ะ
ดูทำท่าเขาสิ สงสัยอีเจนปังโทรมาหาอีกแน่ๆเลย
เพราะเรื่องแค่นี้เองเหรอ
แล้วฉันทำผิดตรงไหนอะ
พอที่ไหนไม่ต้องพูดแล้ว
ในเมื่อเขาคบคนเลวๆอย่างอีเจนปังแล้วทำไมฉันต้องเกรงใจเขาด้วยล่ะ
เธอเลิกพูดได้แล้วนะ
ขอโทษทีนะพอดีมีคนโทรมา
เสร็จแล้วเหรอเจ้าอีเจนปังมันโทรมาหาเธออีกแล้วล่ะสิ
นี่สุหญิง
ไม่ต้องมาห้ามฉันนะ ฉันรู้ว่าอีเจนปังโทรมาเธอคิดว่าพวกฉันโง่มากใช่ไหม
สู้หญิงมีหมิงต่างหากที่โทรมา
ไม่ต้องมาโกหกฉัน ฉันพูดกับเธอตั้งกี่ครั้งแล้วว่าห้ามติดต่อกับอีเจนปังแต่เธอก็
นี่พอทีเถอะนะ
ฉันพูดอะไรผิดเหรอเธอไม่เชื่อฉันแต่เชื่อยายนั่นน่ะ
สุหญิง
สู้หญิง
สุหญิง
มีหมิงโทรมาจริงๆนะ สุหญิง สุหญิง
เธอตามมาทำไม
ฉันเป็นห่วงเธอ
ฉันมีอะไรให้เธอต้องเป็นห่วง ขนาดเฮาหมินยังเข้าข้างเธอทำไมผู้ชายทุกคนเข้าข้างเธอหมด
สุหญิง เธออย่าเข้าใจผิดนะ เมื่อกี้นี้
ฉันเข้าใจอะไรผิดฮะ ไหนเธอบอกฉันสิทำไมเฮาหมินถึงดีกับเธอนะเขาหลงรักเธอแล้วใช่ไหม
สุหญิง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันอยากพูดเรื่องนี้กับเธอ เธอยังจำได้ไหม ที่ฉันเคยเล่าว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ฉันรู้สึก ถูกชะตาเขามาก เขาเป็นคนดี มีน้ำใจแถมยังมีเสน่ห์ แค่ไม่กี่วัน ฉันได้เจอกับเขาในที่ต่างๆไม่รู้ต่อกี่ครั้ง เหมือนที่ในคอลัมน์ดูดวงเขาว่าเอาไว้ ฉันค่อยๆหลงรักเขาโดยไม่รู้ตัว ถูกเขาดึงดูด เหมือนที่ในหนังสือพูดไว้ทุกอย่าง จนฉันหลงคิดไปว่าเขาคนนั้นคือเนื้อคู่ของฉันที่สวรรค์ส่งลงมา จนกระทั่งวันนั้น ที่เธอประกาศการมั่นหมาย ฉันถึงได้รู้ ว่าคนที่ฉันหลงรัก เป็นคนรักของเพื่อนรักฉันเอง
ไม่ต้องพูดแล้ว
ฉันไม่กล้าขอให้เธอยกโทษให้เธอจะตีฉันจะด่าฉันก็ได้ ขออย่างเดียวอย่าไปโทษเฮามินเพราะมันไม่เกี่ยวกับเขาเลยฉันคนเดียวที่ผิดฉันเป็นบ้าไปเองคนเดียว
จนป่านนี้เธอยังปกป้องเขา เธอยังรักเขาอยู่ ใช่ไหม เขาก็รักเธอเหมือนกัน
ไม่ใช่นะ ทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว ฉันกับเฮาหมินไม่มีอะไรกันไม่เกี่ยวข้องกันอีกต่อไป คนที่เขาชอบตอนนี้ก็คือเธอจนถึงวันนี้เขารักแต่เธอเพียงคนเดียว
เธอมาพูดเรื่องนี้กับฉันมีประโยชน์อะไร ฉันรู้สึกเสียใจมากแค่ไหน เธอรู้บ้างไหม เธอบอกฉันสิ ว่าฉันควรทำยังไง
ขอโทษด้วย ฉันไม่เคยคิดจะทำร้ายเธอเลย ฉันรู้ว่าความเจ็บปวดนี้มันไม่มีทางชดใช้ได้ แต่ว่า เธอวางใจเถอะ เสร็จงาน Millennium Wedding นี้แล้ว ฉันก็จะกลับปักกิ่ง และจะไม่กลับมาอีก
เธอจะไปเหรอ
ดังนั้น ก่อนที่ฉันจะไป ฉันหวังว่าจะได้เห็นเธอกับเฮาหมินอยู่กันอย่างมีความสุข
งั้น ฉันขอถาม เธอเป็นอะไรกับอีเจิ้นปัง
ฉันกับเจิ้นปังไม่ได้เป็นอะไรกัน พวกเราเป็นแค่เพื่อนธรรมดาเท่านั้น
งั้นก็แปลว่า เพื่อให้เฮาหมินยอมตัดใจ เธอจึงยอมควงกับอีเจิ้นปัง ใช่ไหม
เธออย่าสนใจเรื่องไม่สำคัญพวกนี้เลย รักเฮาหมินให้มากๆ เขาคือความสุขของเธอ
พี่
<laughs> เป็นอะไร ทะเลาะกับเฮามินมาเหรอฮะ
เปล่าค่ะ
ปากแข็งตามเคย <laughs> ทุกครั้งก็เป็นงี้ แต่รู้ทันแกนะ
พี่
<laughs> พูดมาเถอะมีอะไรฮะ
ที่แท้ผู้ชายที่เกาสูงชอบมาโดยตลอดก็คือเฮาหมินนั่นเอง
ฮะ แกรู้ได้ไง
เขาบอกฉันเอง เขาบอกว่า ตั้งแต่ฉันกลับมา เขาก็พยายามที่จะหลบหน้าเฮาหมิน เขาบอกว่าเพื่อฉันแล้วเขาถึงได้ไปไหนมาไหนกับอีเจิ้นปัง
โอ้ เรื่องมันซับซ้อนจังฮะ แล้วแกคิดยังไง
ฉันเสียใจมาก ตอนแรกฉันโกรธเกาสวงมาก ฉันนึกว่าเขาหักหลังมิตรภาพของฉัน แต่ต่อมา ฉันก็รู้สึกว่าเขาทำทั้งหมดเพื่อฉัน จะว่าไป เรื่องที่เขาทำไปกับอีเจิ้นปัง ก็เป็นเพราะฉันบีบบังคับเขา เฮาหมินว่าฉันทำตัวไร้เหตุผล
ฉันว่าที่เกาสวงยอมบอกกับแก ยอมเปิดเผยความลับในใจให้แกรู้ ฉันคิดว่า เพราะเขาอยากให้แกกับเฮาหมินได้สมหวังกัน
พี่ แล้วพี่เคยคิดถึงฉันบ้างไหม เขาเป็นเพื่อนรักของฉันเขาไม่สมควรจะมารักเฮาหมิน
สู่หญิงเอ้ย เรื่องของความรัก ใครมันจะไปควบคุมได้กัน เขาอุตส่าห์เสียสละให้แก เพราะเห็นแก่ความเป็นเพื่อน แล้วก็รู้สึกว่ามันหาได้ยากแล้ว ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นแกตำหนิเขาไม่ได้หรอก
แล้วพี่ว่า ฉันควรจะทำตัวยังไง
มันสำคัญที่ว่าแกยังรักเฮาหมินอยู่หรือเปล่า เฮาหมินก็ยังรักแกไหม เรื่องอื่นแกอย่าเพิ่งไปคิดเลย
ฉันรักเฮาหมินจริงๆ
แล้วเฮาหมินล่ะ
เฮาหมิน ฉันมั่นใจว่าเขาก็ยังรักฉัน
งั้น แกก็ ไปหาคำตอบเอาเองเถอะ ไป ไปนอนได้แล้วไปสิ
แม่คะ แม่รู้ไหม วันนี้หนูรู้สึกโล่งใจเหลือเกิน หนูเพิ่งจะเข้าใจว่า ยกภูเขาออกจากอกรู้สึกยังไง
ลูกคุยกับพวกเขาสองคนแล้วเหรอ
ค่ะ หนูคุยกับพวกเขาสองคนเรียบร้อยแล้ว
ลูกสามารถตัดใจจากความรักนี้ได้จริงๆเหรอ
หนูคิดว่าหนูต้องทำได้ แม่คะ เสร็จงาน Millennium Wedding ครั้งนี้แล้วหนูจะกลับบ้าน แม่ยินดีต้อนรับหนูไหม
แน่นอนจ้ะลูกรักของแม่ ขอเพียงลูกไม่ได้หนี ประตูบ้านเราเปิดรอรับลูกอยู่เสมอ
อะไรคะหนูกลับบ้านแม่ไม่ดีใจเลยเหรอ
ลูกรักของแม่นิสัยของลูกได้รับไปจากพ่อกับแม่เพราะพ่อกับแม่เป็นคนพิการจึงคอยสอนลูกว่าอย่าไปแย่งชิงกับใครแม่ไม่อยากให้ลูกต้องเสียเปรียบเรื่องความรักเพราะว่านิสัยแบบนี้
หนูรู้ค่ะ รู้ดีด้วย จะเรื่องอะไรหนูก็รู้ หนูคิดว่า หนูทำดีแล้วค่ะ
คิดเงินแค่นี้ทำไมนานจังวะ
โทษนะครับคุณอีการ์ดคุณถูกระงับหมดทุกใบครับ
ไหน ว่าไงนะ ฮะเรื่องรูดที่นี่มันเจ๊งหรือเปล่า
ครับเครื่องรูดของเราอาจจะเสียก็ได้นะครับคุณอีครับช่วยจ่ายเป็นเงินสดได้ไหมครับ
ให้เงินสดเลย ฉันมีเป็นร้อยล้านน่ะ นี่ เอาไป
คุณอีครับ
เฮ้ย
ไม่ถึง100 ล้านหรอกครับคุณอีครับนี่มันแค่1,000 เดียวยังขาดอีก2,000ครับ
แล้ว1,000ยังไม่พอหรือไงแล้วฮะ ได้ บอกมาเลย แกจะเท่าไหร่ฉันให้คนเอามาให้ บอกมา
ช่างเถอะครับคุณอีผมว่าคุณเมาแล้วกลับบ้านไปนอนดีกว่านะครับ ระวังนะครับคุณอีครับเดินดีๆเมาไม่ขับนะครับ
รู้นะ
พวกเรามาจากหน่วยสอบสวนคดีทางเศรษฐกิจ
อะไร ค้างค่าเราแค่นี้ต้องเรียกตำรวจเศรษฐกิจมาจับด้วยเหรอ
พวกเราสงสัยว่าคุณแอบขายทรัพย์สินของอันซินโดยไม่ชอบครับโปรดไปให้ปากคำกับเราด้วยครับ
ว่าไงนะ
เราได้เช็คดูแล้วขณะที่คุณเป็นประธานของหงสิงได้แอบขายทรัพย์สินของอันสิ้น
ผมเป็นประธานบริษัทย่อมมีสิทธิ์จะจัดการทรัพย์สินพวกนั้นไม่ใช่ขายสมบัติตัวเองคุณมายุ่งอะไรด้วย
แต่การซื้อขายพวกนั้นไม่ได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมเราได้เช็คบันทึกการประชุมหุ้นส่วนแล้ว ไม่มีมติอนุญาตให้คุณขายทรัพย์สินของบริษัท
เลขาของผมอาจจะลืมเขียนก็ได้นี่ ถ้าคุณอยากดูบัญชีผมผมจะเรียกนักบัญชีเอามาให้ดูดีไหม
และทำไมเงินที่ได้จากการขายถึงได้ถูกโอนไปอยู่ในบัญชีส่วนตัวของคุณล่ะ
ผมคิดว่าผมมีเรื่องจะพูดกับพวกคุณเพียงเท่านี้ ถ้าทนายผมยังไม่มา ผมจะไม่ตอบคำถามอะไรทั้งนั้น
คุณอีครับหลักฐานชัดเจนคุณสารภาพมาดีกว่า
<laughs> ถ้ามีหลักฐานจริงๆยื่นฟ้องผมเลยสิ จะมาถามทำไมให้เสียเวลาเปล่า
คุณหนีทนายคุณมายื่นประกันตัวแล้ว
เฮ้ย ผมกำลังคุยกับคุณมันๆเลยนะเนี่ย ต้องไปซะแล้ว
คุณอี พวกเราต้องได้เจอกันอีกแน่
ถ้าพวกคุณคิดจะเจอผมอีกแล้วก็ ต้องดูก่อนว่าผมมีเวลาไหม ทำไมไม่มาให้เร็วกว่านี้วะฉันจะได้ไม่ต้องทนให้พวกมันซักฟอกฉัน
นี่คุณยังจะสบายใจอีกเหรอ
มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจขอคำสั่งศาลอายัดเงินในบัญชีของคุณหมดแล้ว
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก่อนที่เขาจะไปจับคุณไง ต้องรอให้ยกฟ้องก่อนถึงจะเบิกเงินได้
แสดงว่าฉันไม่เหลือเลยสักแดงเดียวช่วยหาวิธีหน่อยสิ
ไม่มีเงินผมก็ช่วยไม่ได้
ฉันเลี้ยงแกมาตั้งนานแกพูดแบบนี้
นี่คุณฟังให้ดีนะ ผมไม่ได้รับเงินคุณมาเปล่าๆนะผมทำงานให้คุณคุ้มทุกเซนแต่วันเนี้ยตัวใครตัวมันเถอะไปหาทางเอาเองแล้วกันเสียใจด้วย
เฮ้ย เฮ้ย